สวัสดีครับ พบกันเดี๋ยวนะครับกับ Mr. Jodoi Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึง Switch Layer 2 นะครับว่ามันคืออะไรทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงคำว่า Switch เนี่ยหมายถึงอุปกรณ์ network ตัวหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ Layer 2 นะครับ ถ้าอยากเข้าใจว่า Layer 2 เนี่ยก็ไปดูที่ผมพูดถึง OSI นะครับในหัวข้อData Link Layer นะครับ เอาเป็นว่าพูดถึง switch ก่อน switch มีหน้าที่ในการกระจาย network ถึง User นะครับหรือว่าผู้ใช้งานให้มากขึ้น เอาง่ายๆอุปกรณ์ที่เป็น switch คือเมื่อก่อนเราจะคุ้นเคยกับตัว hub ใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันจะเป็น switch เกือบทั้งหมดแล้ว switch ดูง่ายๆ จะเป็นอุปกรณ์ที่มี port หรือว่ารูเสียบตัวสายงานเยอะๆนะครับ เช่นนะครับผมมีตัวหนึ่งให้ดู นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นของ Cisco นะครับสังเกตไหมครับจะมีหลาย port นะครับ มีหลาย port นะครับ ซึ่งถ้าเป็น switch ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากๆหมายถึงว่าเมนู Advanced Function Advanced นะครับอย่างเช่นทำ VLAN ได้ทำ Spanning Tree ได้นะครับทำ VTP ได้ ทีนี้ที่ผมจะพูดถึง Product Cisco นะครับแต่ผมจะพูดเบื้องต้นก่อนเอาง่ายๆเดี๋ยวผมสาธิตอย่างนี้นะครับ ผมเปิดโปรแกรม Packet Tracer ขึ้นมานะครับก็จะมีตัว มาที่เมนู switch เลือกตัวสัก2960แล้วกันนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ มี switch ตัวหนึ่งนะเอา PC มาต่อนะครับ PC มาต่อ คือปกติเนี่ยถ้าไม่มี switch ใช่ไหมครับนะครับเนี่ยเราก็ต่อกันแค่ อย่างนี้ ไหมครับ ก็หมายความว่าเราติดต่อกันได้แค่2เครื่องเท่านั้นเองถูกไหมครับ2เครื่องแต่ถ้าเราต้องการติดต่อมากกว่า2เครื่องเราต้องมีตัว hub หรือ switch มาต่อพ่วงนะครับคล้ายๆแบบนี้ นะครับ คือ switch เนี่ยคือถ้าเป็น network สมัยใหม่ จะต่อเป็นแบบ star กันทั้งหมดนะครับ star หมายถึงว่าทุกอย่างวิ่งเข้าศูนย์กลางนะครับก็คือตัว switch นั่นเอง สมมติผมมีเครื่องสัก มี host หรือว่ามี PC เนี่ยสัก10เครื่องนะครับเห็นไหมครับ ต่อไปนะ เครื่องก็ได้นะครับ ต่อผ่าน switch
รับได้ไหมได้ไหม จริง
นะครับนี่แบบง่ายๆผมต้องการให้ทั้งหมดนี้ติดต่อกันได้นะครับติดต่อกันได้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ติดต่อกันได้เนี่ยต้องมีการเซต IP ก่อนสมมติผมเซต IP เป็นวง 192.8.1 เอาแบบง่ายๆนะครับเซตง่ายๆนะ ยังไม่ต้องใส่ตัว gateway นะครับเซตเป็น 192.168.1.1 มา24 บิตนะครับก็ 2525.0 นะครับนี่คือตัวที่1นะครับ ตามลำดับนะครับ ตัวที่2เป็นเบอร์2นะครับ ตัวที่3นะครับ เป็นเบอร์3 ตัวที่4นะครับ เบอร์4ตามลำดับ อันนี้ผมแค่เอาแค่6เครื่องนะ ตัวที่5ตัวที่6เอาแค่6เครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ใช่นะครับ มาดูนะครับทั้ง6เครื่องนี้สามารถติดต่อกันได้หรือเปล่า มาดู พิมพ์ IP config นะครับ ตัวนี้เป็น 193.1.1 เห็นไหมครับมาดูที่ switch บ้างอันนี้ที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยเป็น switch layer 2ของตัว Cisco นะครับ enable เข้ามา ถ้าเป็น switch ของ Cisco เนี่ย คือข้อเด่นของ switch ข้อหนึ่งก็คือว่า จะมีตัวนี้ MAC address table ผมโชว์ MAC address table ให้ดูก่อนนะครับ จะสังเกตว่าโดยค่าเริ่มต้นเนี่ยตาราง table ของตัว switch นะครับของ MAC address table นะครับจะว่างเปล่า นะครับผมจะแสดง concept ของการทำงานของ switch นะ ผมจะเอาตัว PC ตัว0เนี่ยซึ่งเป็น 1.1 นะครับตัวนี้นะครับ รหัส24 บิตนะครับ ping ไปที่ตัวนี้ซึ่งเป็นเบอร์6นะครับ มา24ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ show MAC address table มีแค่นี้ใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรนะ ผมลอง ping ไปดูนะครับ ping 192.168.1.6 นะครับ ขึ้นว่า reply from หมายความว่า time 8 millisecond นะครับมานี้นะหมายความว่าติดต่อได้ผมมาโชว์ MAC address table ที่ switch ดูใหม่ นะครับ concept ของ switch คือ มันจะเก็บ MAC address นะครับของตัวต้นทางไว้ซึ่งตัวนี้ต่ออยู่ที่0/1นะครับ0/1นะครับ คือ switch จะ forward ทุก port เลยนะ forward frame นะครับว่า frame นะ forward ไปที่0/2/3/4/5/6/7และเก็บ MAC ของตัวเองไว้ที่ fast 0/1เพราะนั้น0/7เนี่ยมีการเก็บ MAC ของตัวนี้ไว้ นะครับ เพราะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยมันจะสามารถ forward ที่0/7ได้ทันทีนะครับ ผมเอาตัวอื่นติดต่อกันบ้าง นะครับใช้ซองจดหมายนะ ครับ success เห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือถ้าเคยติดต่อกันได้เนี่ยครับ นี่ตัวนี้ผมไม่ได้เช็ค IP นี่เป็นเบอร์เท่าไหร่ครับเบอร์4นี่เบอร์5โอเคตัวนี้ไม่มีเบอร์ นะครับ โอเคติดต่อกันได้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผม show MAC address table ใหม่ จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยทุกพอร์ตนะครับ จะมีแค่ MAC address ค่าเดียว นะครับ ตอนที่เรา show MAC address table เนี่ยอยากให้ดูคือคำว่า VLAN นะครับ ตอนนี้ทุกพอร์ตที่ต่อ PC อยู่ VLAN 1ทั้งหมด show MAC address ขึ้นมานะครับ พอร์ตตามนี้ ทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนรูปภาพใดกันนิดหน่อย นะครับ ถ้าผมต้องการแชร์กันมากขึ้นกว่าเดิม สมมติว่าผมซื้อ switch มา 12 พอร์ตเนี่ย พอร์ตเต็มแล้วนะครับ ผมจะมีอีกตึกหนึ่งอีกตึกหนึ่งข้างๆกัน หรือว่าอีกชั้นหนึ่งก็ได้ข้างๆกันนะครับ ผมก็ต่อเพิ่มไปอีก switch ต่อกับ switch นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ อีกฝั่งทางขวามือนะครับ ผมก็เอาแค่4เครื่องก็พอสมมตินะครับ4เครื่องนะ เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูเห็นว่า1พอร์ตต่อ1 MAC address นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู นะครับ ให้สังเกตพอร์ต fast 0/8ของผมนะ fast 0/8ของตัว switch ตัวแรกที่ต่ออยู่กับ fast โทษทีครับต่อกับ switch ตัวที่2นี้นะครับ ผมขอ set IP ตรงนี้ด้วย เอาเป็นจุด9กันนะครับจุด9นะครับ ตัวนี้เป็นจุด10ตัวนี้จุด11นะครับ ตอนนี้คืออยู่จนถึงจุด12นะครับผมจะให้ดูนะครับ อาจจะ MAC address table เหมือนเดิม ผมจะให้ติดต่อกันทุกตัว เอาแค่เบอร์1เนี่ยพอข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ping ได้นะ ping มานี่เบอร์9มั่งนะครับ จุดที่ผมอยากให้ดูคือพอผมเอาใหม่ show MAC address table ใหม่นะครับ ผมอยากให้ดูว่า0/8เนี่ยมีหลาย MAC เห็นไหมครับ0/8พอร์ต fast 0/8 MAC ก็ได้หลายค่า เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆพอร์ตที่ต่อระหว่าง switch ด้วยกันเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าเป็น trunk port นะครับ trunk port นะ trunk port นะครับ ส่วนพอร์ตที่มีแค่ MAC address เดียวเรียกว่า access port access port นะครับ โอเคนะครับ เริ่มเห็นภาพ เดี๋ยวตรง trunk port access port เนี่ย พอเป็นเรื่องของข้อ VLAN เราจะเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับ โอเคนะครับ